คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
กันได้นะครับเดี๋ยวนะครับ
กับไข่
สักครู่นะคะลูกค้า แก้วละ20 บาทจ้าน้ำสมุน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพีนะคะกับช่อง Walk by Pinnee เดินไปกับพิณนี่วันนี้พามาที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี อยู่ที่วัดบางศรีเมือง
สี
นี่เป็นไงเป็นไงวันนี้พามาเดินงานวัดวันแรกนะ
กุศล
งานวัดวันนี้ก็คือเป็นงานประจำปีนะคะของวัดบางศรีเมือง
ทำบุญบุญกุศลกัน กล่าวแล้วเนาะมาถึงแล้วก่อนที่ท่านจะได้
เป็นงานสมโภชหลวงพ่อประสิทธิชัยพระสมัยอู่ทอง
ไป
เราไปดูป้ายงานกันดีกว่าว่ามีใครมาบ้าง
เพื่อที่จะให้อิ่มท้อง
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีสมโภชหลวงพ่อประสิทธิชัยพระสมัย อู่ทองณวัดบางศรีเมืองตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี พบกับร้านค้าสินค้าราคาถูกอาหารอร่อยสวนสนุกชุดใหญ่ได้มาตรฐานมหรสพตลอดงาน วันนี้วันแรกนะคะ7 ธันวามีบัวฟ้าใสท็อปไลน์พรุ่งนี้มีตีชัยนรงค์วันที่ 9 มีเสกไฮโล วันที่ 10 มีพลอยพุ่มพวง วันที่ 11 มีเพชรสหพัฒน์กับฝ้ายไทยไหทองคำวันที่ 2 มีนุ่นดำดงลิเกคณะรุ่งฟ้าบารมีเห็นไหมคะ แล้ววันที่ 13 14 15 มีรำวงย้อนยุค KV Combo ใครอยู่ละแวกนี้มาได้ วันที่ 2 นี้ถ้าแฟนคลับน้องนุ่นเรารีบมาดูกัน หลังจากที่พามาดูป้ายงานแล้วเราก็ไปเดินสำรวจงานข้างในกันดีกว่า เมื่อกี้เป็นจอดรถข้างหลังนะคะเขามีที่จอดรถกว้างขวางอยู่เขาจัดแจงให้อยู่ เราก็มาจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาได้จากข้างหลัง อันนี้ก็พุ่งทะลุเข้ามาข้างหน้าเพื่อจะให้ได้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศหน้าวัดกันนะคะ ตามมาตรฐานงานแฟร์ค่ะ มีอาหารการกิน
ญาติโยมที่กำลัง
ว่าไอ้หนมจีนนี่เป็นสายพาน
เดินทางแล้วก็จูงลูกจูงหลานมาหาขอลูกขอหลานของท่านได้มา
มาดูบรรยากาศ
ทำหน้าที่ของความเป็นลูกชาวพุทธหลานชาวพุทธที่ดีเนาะดอกไม้ธูปเทียนมีไว้สำหรับท่านสำหรับลูกหลานของท่านเพราะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเด็กดีก็จะเป็นสีแก่ชาติเดียวนะเด็กฉลาดก็
วัดโบสถ์ วัดโบสถ์ดอนพรมเหรอ โดยพื้นฐานเท่าที่สังเกตอะคนลูกค้าเนี่ยเขาก็ต้องมาเดิน
ฉะนั้น
survey ก่อนว่าจะถูกใจอะไรของค่อยซื้อโอ้ยซื้ออะไร
เราต้องให้ลูกหลานของเรา ที่จะได้ เป็นผู้รับสืบทอดมรดกนะโมทนาสาธุกับคุณโยมทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะที่จิตใจใจเธอตั้ง
มีส้มโอ ตอนนี้เขาพัฒนาก็มีส้มโอปอกอย่างนี้เลยนะ นะคะ
ใจศรัทธาพุทธังเอา
น้ำอ้อยน้ำอะไร
สตังใส่ตู้นะเพื่อบูชา ดอกไม้ธูปเทียนธรรมังเอาสตังใส่ตู้เพื่อ
เป็นอย่างนี้
ที่จะได้
เมื่อกี้เราเดินมาจากทางขวา
เรียน
ขวามือก็จะเป็นเหมือน
โยมนะสังฆ
ผืนดินตรงนี้นิดนึงนะคะ
ก็ถือว่า เป็นวัดที่ให้โอกาสกับทุกท่านเราเป็น
ส่วนด้านนี้จะเป็นส่วนของการทำบุญนะคะ มีพระป่าลอยฟ้า มีดอกบัวลอยน้ำ
เพราะฉะนั้น
นะคะเข้ามาบริการใครที่อยากทำบุญก็เดินเข้ามาได้
ดอกไม้ธูปเทียนทองนั้น แล้วแต่ศรัทธาของทุกท่าน
ขนมเบื้อง 1 บาท
ด้วยจิตเลื่อมใสใจศรัทธา
เกิดขึ้นเกิดอะไรจะเป็นกัน
เพราะว่า
ขนมเบื้อง 1
ก่อน
ตอนนี้หลวง
บาท
เชิญนะครับคุณน้องสาว
พ่อพระครูวิศลนันท
นี่ขายเป็น
ทำบุญสร้าง
การ
ส้มตำ
หลอดไฟด้วยกันนะ
ท่านก็เปิดโอกาส
สร้างบุญสร้างกุศลกัน
แล้วก็เป็นลูกชิ้น
ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่เดินทางมาทั้งใกล้ทั้งไกลที่ใดๆก็ตามแต่โยมนะ
แม่หลวงพ่อเรียกด้านนี้นะครับ หลวงพ่อเรียกปรับพรมน้ำมนต์กันก่อน แม่ทำบุญสร้างหลอดไฟด้วยกันนะแม่นะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย
เมื่อมาไหว้พระมาไหว้พระมาสบายใจอิ่มอกอิ่มใจจะได้
เชิญนะครับสร้างหลอดไฟกัน
อันนี้ของน่ารักนะ เขาใช้ปากกาเขียนเลย
เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เป็นเงินที่
เหมือนซื้อเป็นเซ็ตแล้วเขาก็ใช้ปากกาเขียนเอาเลยอย่างนี้ก็ง่ายๆดี
เป็นที่หาเป็นแสงสว่างนำทางที่ดีสู่ชีวิตของเรา
แล้วก็จะเป็นแบบออกแนวหมูน้ำย่างน้ำตก
เชิญนะครับ
นะคะเขาจะอยู่รุ่นปลาทูทอดดิ
เดินด้านนี้กันก่อนได้ขนมขน้องมาด้านนี้กันก่อนแล้ว
ว่าดูข้าวคลุกกะปิ
หลวงพ่อปรับผมน้ำมนต์ให้นะ
ปลาทูเอาปะ
จะได้เป็นสิริมงคลต่อหน้าที่การงานต่อหน้าการค้าขายจะได้เจริญรุ่งเรือง
ปลาทูทอดเป็นตัวๆน่ากินเลยแล้วก็เป็นผักย่าง
ก็เลยเชิญด้านนี้นะครับขนมขน้องเดินผ่านไปผ่านมาน้องสาวไปหาหลวงพ่อก่อนได้นะครับเชิญนะครับ
มีตักไข่
สร้างบุญสร้างกุศลกัน หลวงพ่อเรียกครับ
มีตักไข่ให้มาเล่นการกุศลช่วยวัด
เชิญนะครับ
ได้ของกลับบ้านลุ้นสนุกสนุกด้วย
แล้วมาเป็นเจ้าภาพทำบุญสร้างหลอดไฟด้วยกันนะพี่นะเป็นแสงสว่างนำทางที่ดีสู่ชีวิตจับผมน้ำมนต์ได้นะครับ
ชื่อการกุศลเบอร์ละ 20 บาทนะคะมาได้ อ๋อ วัดบางศรีเมือง เขามีขึ้นชื่อว่าเขามีเตาเผาสัตว์เลี้ยงด้วย
แม่ จับผมน้ำมนต์
ถ้าใครออกแนวเป็นทาสแล้วก็เป็นมีลูกชายลูกสาวเป็นน้องหมาน้องแมวนะคะ หรือสัตว์อื่นๆอ่ะเขาก็มีเตาเผาสัตว์เลี้ยงให้บริการ การนมัสการหลวงพ่อชิ้น มีแม่กวนอิมพันมือด้วยค่ะ อ๋อเขาก็จะเดินได้รอบวัดนะคะ เพราะปกติแล้วไม่ค่อยได้มาวัดนี้ นี่ก็มีสำนักงานวัดด้วย นี่น้องแพะแพะ น้องแพะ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  เออ อ๋อ จุดที่ทำบุญเมื่อสักครู่ เดินเข้ามาตรงนี้ไว้เนี่ยบินมาจอดตรงเมนนี่เองรถอ่ะ อ๋อมันเขาก็เดินโดยรอบมี ไม่กว้างหรอกอ้วนเนาะไม่ได้กว้าง เพราะว่าเมื่อกี้เดินมาจากข้างหน้าวัดก็จะเป็นโซนของกิน แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของเล่น โซนของเล่นตอนนั้นเป็นโซน ต้องไปรู้ก่อน หอยสัง เดินมาจากข้างหน้าเมื่อกี้เป็นโซนของกินนิดเดียวแล้วตรงนี้ก็มาเป็นโซนของเล่น ตรงนั้นประลองความแม่นค่ะ เนี่ยตรงนี้ประลองความแม่น ก็แค่นี้เลย แล้วตรงนั้นมีขี่มอเตอร์ไซค์แบบจิ๋วมินิมินินะคะ โซนทำบุญมีไหว้ท้าวเวส บ้านแทมโบลีนมีทั้งหมด3หลังนะที่เห็นนะมี3หลัง แล้วก็บ้านบอลเป็นเบนเทน นะคะบ้านบอลเป็นเบนเทน โอ้ เพราะว่าไปเขาก็มีพยายามมาตรฐานงานโซนของเล่นของเขาจริงๆอะค่ะเพราะว่า เดินไม่ยากของกินก็แบ่งเป็นโซนง่ายๆอันนี้ไปเดินเดินวนกลับแล้วนะ วนซ้ายมือเลยจ้ะไป ส่วนพ่อแม่เขาก็มานั่งรอลูกๆเขาก็ได้พาลูกมาผ่อนคลายนะคะมันมีกิจกรรมให้ระบายสีด้วย นี่ค่ะ แต่รู้สึกว่าโซนเนี้ยเห็นแบบผู้ปกครองนะพาบุตรหลานมาเยอะ เนี่ยเดินทะลุออกมาเหมือนเมื่อกี้เดินจอดรถก็เดินทะลุออกมาแบบนี้ค่ะ10 บาททุกอย่าง นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ว่า10 บาทจะมีกระดาษของขวัญไหมไม่มีหรอกเนาะ นี่ค่ะ เดินมาตรงนี้ก็เป็นโซนของกินอีกอันหนึ่ง นะคะ ลงเข้าไปเลย แค่นั้นเลยอ้วนไม่มีแล้ว นี่ที่โค20โซน10 บาทเขาจะมีของให้เราเยอะแยะหลากหลายนะคะ กิฟต์เกิบอะไรเนี้ยคุณมาซื้อดูได้เลย ก็ขึ้นชื่อว่างานประจำปีแต่ด้วยความวัดจริงๆวัดดูไม่เล็กนะคะมีอาณาบริเวณมากเลยอะ แต่ว่าเขาก็จัดตามมาตรฐานของเขานั่นแหละค่ะ ว่าเขามีงานตรงนี้อันนี้เป็นตู้ของคีบ นี่เป็นตู้คีบตุ๊กตา เอาตู้มาลงก็โอเคเลยมัน แล้วก็มีกล่องจุ่มด้วย โอ้โห ซื้อไปทั่ว ตรงนี้โซนนั่งกินค่ะมีหอยทอดก๋วยเตี๋ยวเรือขนมจีนครบเอาว่าซื้อครับใช่ไหม ซื้อปะ
เดี๋ยวค่อยเดินมาก็ได้
เขาครบแล้วอ่ะ ที่พี่มันมาก็เจอเนี่ยกะเพราเคฟ
เวที
คอนเสิร์ตวันนี้เป็นชื่อน้องอะไรวะลืมละ โอ้ คือพื้นที่เขาก็พอมีพื้นที่ของเขาอ้วนเขาพอมีพื้นที่ของเขาจัดงานได้ครบอย่างทุกอย่างเนี่ยที่เขาโปรยนั่นแหละว่ามีคอนเสิร์ตด้วยในมุมคอนเสิร์ตเวทีคอนเสิร์ตยังไม่ตั้ง เขาก็มีจากหน้าประตูวัดเข้ามาเลยก็มีโซนของกินให้เราแบบ ได้เลือกซื้อเลือกหานะหลากหลายแล้วคุ้มแล้ว แล้วก็โซนนู้นทำบุญ แล้วก็มาส่วนของโบสถ์เห็นไหมคะ ข้าวต้มอะไร
สีเมืองไง
อยู่ไหนอะ
ไม่มี นี่มาวัดบางศรีเมืองนะ
<laughs> มันใช่เหรออ่ะเอาเป็นว่าวันนี้วินรู้ว่ามีงานแถวละแวกเราเนาะเราก็พามา ให้อิ่มเอมเปรมใจของเรากันสักนิดนึงเอาว่าวันนี้พอแค่นี้ละใครที่อยู่ละแวกบางศรีเมืองนนทบุรีนะคะจะแวะมาผ่อนคลายมาเที่ยวเล่นได้กับงานวัดประจำปีนะมาไหว้หลวงพ่อประสิทธิชัยกันนะ วันนี้วินกลับแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ